สวัสดีค่ะจำปีค่ะมื้อนี้อยู่กับรายการจำปีพาเลาะค่ะ เบิ่งค่ะคุณผู้ชมเฮาอยู่ที่ภูฝอยลมจังหวัดอุดรธานีนะคะ บรรยากาศคันผู้ใดได้มาพักแล้ว เย็นสบายค่ะ กลางคืนก็มีเต็นท์ให้กางนะคะ และก็บรรยากาศรอบๆเบิ่งค่ะดอกไม้งามๆค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย บุญมาฟาสโกยาสีฟันแอตตาแซน สบู่ยาไผ่ชิงลิง น้ำสาลายแดงทิปเปิลดีพรีเมียมกล่องสีเขียวขวดสีฟ้า และการเลอฟ้าค่ะ
โอ้ย พิธีกรไง
อย่างไอ้บอย แนมหนาข่อยมีปัญหาหยัง
โอ้ย จักแม่นเฮ็ดอีหยังดอกซกงอกเซกแงกอยู่
เอาอย่าเฝ้าไป คุยกันก่อน
มายืนตากแดดหยังอยู่นี่เขาห่มพุ่นเป็นหยัง
เนาะ
โอ้ย แดดแหม ตัวเฮ็ดหยังอยู่หั่นซี้โบ้ยซี้บายลายบักไม้อยู่เฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย ข่อยซ้อมเป็นพิธีกร
เป็นพิธีกร
เออ
รายการใดช่องใดอีกบัดนี้
เอาก็ช่องบุญมาทีวีอะเด้หกสิบเจ็ด พี เอส ไอ
รายการหยังชื่อ
รายการท่องเที่ยวนี่ล่ะแต่ว่า เอ้ยคำหลาเราเฮ็ดอยู่ เอ้ยคำหลาเราเฮ็ดน่ะคำล่าพาเลาะ
อืม
แต่ว่าข่อยนี่จะเป็นจำปีพาป่วง
ว้าย จำปีผ้าพวง
เออ
เอ๊สโลแกน หันซ้ายดู หันขวาดู บ่ผ่านดอกจำปีหน้าตาตัวนะ
บ่ผ่านจังใด ไอ้บอย เลอฟ้าข่อยก็ใส่ สบู่ซิ่งหลิงข่อยก็ใส่เบิ่งดูนี่หน้าข่อยนี่ผิวข่อยนี่หอมแท้พุ่น หุ่นข่อยก็ดีเบิ่งดูเนี่ย
บ่บ่บ่จังได๋ก็บ่ผ่านเบิ่งแล้วนี่ พี่ มันต้องอ้ายพี่ระดับดาราฮอลลีวูด
เว้ย ดาราฮอลลีวูด
แม่น
วุ้ย เอาเขาให้เจ้ารับบทหยัง
เขาติดต่อมาสองบทพู้นน่ะ
เออ
รู้ว่าบทหยัง
บทหยังเอา
ก้อนหินกับต้นไม้
เว้ย ก้อนหินกับต้นไม้
เออ
โอ้ยบ่ต้องฮอดเจ้าข่อยก็เล่นได้ภาษาก้อนหินกับต้นไม้ เฮ้ย
มันยากเด้บทนี้
คือสิเว้าหลายเนาะ
เออ สัวสินิ่งได้แน่ ยืนให้ตรงแน่ แขนก็ต้องกางออกดีๆพู้นเด้
เฮ้ย จะไม่ขี่โม่ขี่คุยคัก
<laughs>
เว้านำเจ้าแล้วเสียเวลาข่อย ไปหาซ้อมบทดีกว่า เพราะฮอลลีวูดใหญ่ ค่ะ คุณผู้ชมคะ เราจะหนีจากผีบ้า จะพาคุณผู้ชมไปย่างเลาะหิมห้วยกันนะคะ
ว้าย หิมหวย <laughs>